ก็โอเคกันด้วยนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ แมป วัดพระแก้วและหมู่มหามณเฑียรในพระบรมมหาราชวังนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาสร้างเสาของพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยมเหสุริยพิมานกันนะครับ โอเค สิ่งที่ได้เพิ่มเติมก็คือหลังคาของ พระที่นั่งไพศาลทักษิณพระปัดซ้ายพระปัดขวาตรงนี้นะครับ สร้างโคตรยากเลย แล้วก็จะมีพระที่นั่ง จักรพรรดิพิมานอีก อันนี้ต่อไปพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นส่วนเกินนะ ตรงนี้ เป็นส่วนเกิน ออก ตรงนี้จะเป็น ห้องจักรพรรดิพิมาน ตรงนี้เป็นมีเก๋งอะไร อันนี้จะเป็น หออะไรสักอย่างสองหอที่อยู่สองฝั่ง เก๋งอะไรอาจจะตั้งอยู่ตรงนี้น่าจะ อันนี้เราจะมาสร้างเสาพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย นั่นนะครับ โอเค อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ประตูอะไรผมไม่รู้ผม เขียนว่าพัทวารเทเวศรักษา น่าจะใช่ สิ่งที่ยังไม่ได้สร้างสองหลังนะคะ สิ่งที่ยังไม่ได้สร้างสองหลังคือพระที่นั่ง สนามจันทร์ อันนี้สร้างแล้วเป็นแต่ยังไม่ได้ตกแต่ง อันนี้เป็นพระที่นั่งดุสิตาภิรมย์ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี หอศาสตราคมนะฮะ หอศาสตราคม ศาสตราคมมาแหละ น่าจะใช่ แล้วก็พระที่นั่งราชฤดีนะฮะ ที่จะยังไม่ได้สร้างตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปสร้างเลย อันนี้เราก็ตกแต่งถือว่า ค่อนข้าง เยอะ พอสมควร ทีนี้จะเป็นพระที่นั่ง นี่ไพศาลทักษิณนะครับ อันนี้จะมีพระที่นั่งบุษราบุษบกอะไรสักอย่าง อันนี้สร้างไว้5เสา เหลืออีก5เสา และปวดหัวอีก5เสา โอเค นี้ วางผิด อันนี้เรายังไม่ได้ตกแต่งเพดาน ยังไม่ได้ตกแต่งดาวเพดานในฝั่งนี้ ตกแต่งแล้ว เราก็ติดป้ายไว้แล้วนะ นี่ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยมเหสุเรพิมาน ไอ้ตรงนี้จะเป็น ที่สร้างไอ้ที่กั้นตรงนี้ครับเป็น อาคารแต่ก่อนกำแพงของ หมู่มหามณเฑียรจะตรงมาตรงนี้เลย แต่รัชกาลที่4เขาน่าจะโปรดเกล้าให้สร้างอันนี้ ศาลานี้ที่กั้นอยู่ข้างหน้าพระที่นั่งอมรินทร์ ในรัชกาลที่1ยังไม่มีนะครับอันนี้เพิ่งมีในตอนสมัยรัชกาลที่4พระที่นั่งอมรินทร์ไม่ค่อยจะสามารถเปิดเผย ได้นะครับเป็นส่วนของ สำนักพระราชวังที่ปิดไว้เราก็ ไม่อยากจะเปิดเผย อาจจะเป็นไม่เหมือนวัดพระแก้วที่พาชมตอนสร้างเสร็จนะ อันนั้นเปิดเผยได้อยู่ แต่ส่วนอันนี้เป็นส่วนของในวัง ภาพนี้ก็ หามาจาก Google แล้วก็คิดปฏิปต่อเอา เราสร้างห้าเสาจบ สร้างเพดานต่ออีก นิดหน่อย ทำไมวางผิดวะ ไม่ได้เล่นนานเลย ถ้าเกิดคลิปนี้จบไปแล้วก็ อีกนานเลยครับกว่าจะได้ลงคลิปอีก ขี้เกียจทำ แค่เสาต้นเดียวก็ เสียเวลาแล้ว งั้นเราจะตัดคลิปตอน สร้างห้าเสาเสร็จนะครับเพราะที่มาถึงตัดคลิปเพราะจะมาสร้างเพดานตรงนี้ต่อแต่ยังไม่ได้ติดดาวเพดานนะครับ ก็ขอตัดคลิปไปตอนสร้างเสาเสร็จแล้วกันนะครับ โอเคครับก็มาถึงเสาต้นสุดท้ายกันแล้วนะครับ โคตรเมื่อยเลย สีกำแพงกับสีเสาแม่งเหมือนกันมาก ถ้ามองไปจากตรงนี้ จะเป็น ท้องพระโรง พื้นมันดูไม่เท่ากันไงไม่รู้ ช่างมัน นี่มองจากนี้ท้องพระโรง สถาปนา ยศถาบรรดาศักดิ์ของพระบรมวงศานุวงศ์ นี่ ส่วนที่สถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินี รัชกาลที่10ก็จะเป็นพระที่นั่งไพศาลทักษิณ สถาปนาตรงไหนตรงนี้ พระที่นั่งอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับ เหมือนจะยกพื้นสูงขึ้นมา น่าจะใช่วัสดุต้องไปดูตัวแบบ แต่อาจจะสร้างไว้ไม่ได้สร้างให้ดู เดี๋ยวเรารีบสร้างเสากัน จะได้ปูเพดานอีก โอเค โอ้ยเมื่อยจังเลย โอ้ยเสาต้นหนึ่งเกือบ5 นาทีนึง ถ้าวางไว้ก็อาจจะไม่ถึง 2-3 นาทีก็เสร็จ รูป จริงๆเสาพระที่นั่งอมรินทร์ถ้าเป็นของจริงจะมีสีดำเปิด ปนอยู่ด้วยถ้าจะเห็น ตอนสถาปนา ตอนที่ในหลวงออกมาสมาคม ตรง พระที่นั่ง อะไรนะอมรินทร์วินิจฉัยเนี่ย ตรงนี้เราจะเห็น ว่า กำแพงจะมีสีดำแต่เกิดเอาสีดำไปปนนี่แม่งตัดกันชิบหายเลย แล้วลองนี่ดิ ล้างน้ำยา มันแสบตามากเลย ได้อยู่นะได้อยู่ ทำไมไม่มีดาบสองอันเลยวะ เดี๋ยว อันนี้วิธีการวัดแบบไม่ต้องต่อบล็อก แค่เอาหน้าไปชนกันแล้วให้วัด ขนาดความเท่าแล้วก็ปักท็อต ไม่ต้องเอาบล็อกมาต่อเสียเวลาเราก็แค่นี่ เอาหน้าไปชนกับบล็อกตรงนี้แล้วก็บินไปทางนู้น เห็นว่ามันเท่ากันแล้วก็บินแบบนี้ โคตร โคตรมืดเลย ไปนั่งของจริงไม่มืดขนาดนี้นะ ถ้าไม่มีไฟนี่แม่ง โคตรมืดเลย เพดานทำไงวะ แป๊บ หนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยว มองไม่เห็น เอายากูคืนมา เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นึกเอามาถึงที่เสาต้นนี้เลยดิ ยาว ไม่ขึงก็เสาต้นนี้ หรือว่าจะทำแค่ด้านเดียวก่อน กี่นาทีเนี่ย12สร้างเพดาน กับ สร้างเสากับเพดาน เสาบวกเพดานพระที่นั่งอมรินทร์ วินิจฉัย เมื่อยจัง ไงต่อวะ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้มันเป็นบล็อก สลับ ไงว่าลืมละ ชิบหายละ มาแป๊บหนึ่งนะ กด โอ้งงว่ะ ข้างบนเป็นน้ำเงินทองน้ำเงินทอง น้ำเงิน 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 ฟ้าตรงกับน้ำเงิน อย่างนี้ แล้วก็เนี่ย บล็อกอย่างนี้ นี่ ใช่ป่าวะ โอเคได้ เสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะขี้เกียจแล้วก็15บล็อกแล้วกัน น่าจะตกแต่งให้ดูแค่ข้างเดียวครับ แต่ก่อนคลิปผมก็ห้ามอัพเกิน15นาทีแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ สมัครยังไงแล้วเผลอได้เฉยเลย เสาร์นี้ อ๋อเสาร์นี้ต้องมานี่1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นี่ไม่รู้เลย1 2 3 4อันนี้ไม่ต่างกัน โอเคแล้วก็ บล็อกนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็นี่ บล็อก เอ๊ะ ไม่ใช่นี้ แค่นี้ก็รอดนานพอแล้วเนี่ย เราต้องตกแต่งดาวเพดานอีก มันจะฮัลโหลลา ไหนถ้าชีวิตจริงขุดบล็อกอย่างนี้นี่เศษนี่เข้าตาแสบตาหมดแล้วเนี่ย เวลาบรมราชาภิเษกพระที่นั่งนี้จะเป็นพระที่นั่ง สำคัญแล้วก็มีพระที่นั่งมี พระที่นั่ง ไพศาลทักษิณกับพระที่นั่งอมรินทร์ที่ ค่อนข้างจะสำคัญมากอยู่ เป็นที่เฉลิมพระรามาภิไธย สถาปนา อันนี้ก็นี่ได้ปิดเลย ได้อยู่ แล้วค่อยมาแก้ไข น่าจะมาเจอกันตอนพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยเสร็จแล้วมาเจอกันที่พระที่นั่งไพศาลทักษิณเลยแล้วกัน แล้วตอนที่กำแพงอะไรเสร็จ ถือว่าค่อนข้างจะรายตาพอสมควร อันนี้จะตรงกับเสา โอเค ถือว่าเอาเป็นว่า ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็มาเจอกันอีกทีตอนพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยมเหสุริยพิมานเสร็จ จะเจอพระที่นั่งไพศาลศิลป์ต่อนะ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปด้วยการฆ่าลามะตึ๊ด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  โอเคเดี๋ยว เช้าเช้าเช้า จะแคปหน้าจอ อึ๊บ 1 2 3โอเคก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ